สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาขออนุญาตนำเสนอวิธีการสร้างรายได้จากสินค้าพันธมิตรใน TikTokShop นะครับ หลังจากที่เราสมัคร TikTokShop เรียบร้อยแล้วนะครับ บนหน้าแอปของเราในหน้าโปรไฟล์ก็จะมีปุ่มเข้าสู่ เรากดปุ่มเข้าสู่ เราก็จะไปอีกหน้าหนึ่งซึ่งมีปุ่มเพิ่มสินค้าของตัวแทน คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่ามีสินค้าของพันธมิตรมากมายเลยครับอยู่ในห้องนี้นะครับผมจะค้นหาสินค้าของปานิสาสกินแคร์นะครับ ก็จะแสดงสินค้าทั้งหมดของปานิสาสกินแคร์ที่จำหน่ายอยู่นะครับ ก็สนใจตัวไหนเราก็กดเครื่องหมายบวกครับ ก็จะปรากฏปุ่มเครื่องหมายถูกสีเขียวขึ้นมา ในคลิปนี้ผมจะกดรับของปานิสาสกินแคร์ทั้งหมดนะครับ มาจำหน่ายในช็อปของผม เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสินค้าที่มีเครื่องหมายบวกในหน้าเพิ่มสินค้าเรียบร้อยแล้ว นั่นคือมีอยู่ในช็อปของเรา ถ้าสินสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษ เราคลิกเข้าไปดู ก็จะมีรายละเอียดครับ เรื่องของคุณลักษณะสินค้า อัตราการตอบแทน ราคาจำหน่าย อัตรานายหน้านะครับ เมื่อเราต้องการเพิ่มสินค้าอีกครั้งหนึ่ง เราก็กลับไปที่หน้าเพิ่มสินค้าและเพิ่มสินค้าในรายการอื่นๆได้อีกครับ ในหน้านี้เมื่อเรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับว่ามีสินค้าวางจำหน่ายพร้อมสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ